กับน้องมีนด้วย
อ๋อไม่ได้เป็นการเคลียร์ค่ะคือขวัญกับน้องเขาน้องน่ารักกับขวัญอยู่แล้วค่ะแล้วก็เราก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันอะเนาะแล้ววันนั้นน้องเขาก็ส่ง LINE congratulation มาให้ขวัญเพราะว่าเป็นวันที่ขวัญรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็น่ารักแล้วก็ขวัญก็ขอบคุณน้องแล้วก็คุยกันภาษาเพื่อนผู้หญิงอะค่ะ
เรารู้มาก่อนไหมครับว่าแบบว่าทางอ้ายไปแบบวันเกิดมีน
อ๋อไม่ทราบค่ะขวัญไม่ทราบเลยค่ะก็พอขวัญเห็นรูปว่าเห็นเหมือนกับเขารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็เลยถามว่าอ้าวน้องรู้จักกันเหรอแค่นั้นเองค่ะหลังจากที่น้องเขาพูดแสดงความยินดีวันรับปริญญา
พี่ขวัญคะมันเคยมีกระแสข่าวในเพจว่ามีแบบมาขอชิงตอนนี้เป็นมือที่สามแล้วพี่ขวัญกับพี่อ้ายแบบแตกคอกัน
โอ๊ยไม่ใช่หรอกค่ะคืออย่า เล่นข่าวนี้กับน้องเลยเพราะน้องก็เป็นผู้หญิงอะเนาะไม่ดีหรอก
เราได้ถามน้องมีนไหมคะว่าไปรู้จักกันได้ยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อก็ถามค่ะก็ถามตามภาษาเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวเราก็เข้าใจน้องมีนทุกเรื่องที่เวลาที่คุยกันวันนั้น
อะไรนะคะ
ส่วนตัวเราเข้าใจน้องมีนทุกเรื่องที่คุยกันใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะไม่มีอะไร
หลังจากนี้ก็คือร่วมงานอะไรกันได้เหมือนเดิม
โอ๊ยได้สบายไม่มีอะไรค่ะ
ที่ถามไปวันนั้นเราไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรอย่างอื่น
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรเลยคือโดยส่วนตัวน้องน่ารักแล้วก็ดีกันน่ะค่ะไม่ได้มีปัญหากัน
เห็นครั้งแรกเราตกใจไหมคะว่าเอ้าไปรู้จักกันได้ยังไงตอน
ก็ตกใจใช่เพราะว่าเราก็แบบเพิ่งเจอกับน้องเพิ่งถ่ายรูปเล่นกันวันนั้นไอจีทักหน้าน่าจะมีแบบกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นกัน
กับอ้าย
ไม่ได้ มากเลยค่ะ2 เดือนแล้ว
ถือเป็นการตัดกันเลยไหม
ค่ะ
เขา ก็มีเหมือนจุดจากเราว่าเปลี่ยนรสนิยมไปกับน้องครับ
ฮะ ไม่ใช่ค่ะคือถ้าเกิดใคร ยัง โอเค
ภาพนั้นยังไงครับใช่
ก็คือขวัญมีเพื่อนค่ะขวัญมีเพื่อนรสนิยมทุกเพศค่ะ เออมีหมดขวัญไม่ได้ ความดีของเพื่อนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าอยู่ที่เพศแต่ว่ามันอยู่ที่นิสัยใจคอ เพื่อนคือเพื่อนจริงๆ
แต่ในภาพนั้นเหมือนประมาณว่าดูคอม ดูแลเราไม่ห่างเลยหรือว่าเป็นห่วงเรา
ค่ะถ้าเกิดใครรู้จักขวัญขวัญคือภาระของทุกคนน่ะค่ะทุกคนต้องดูแลขวัญอยู่แล้วอย่างขวัญวันนี้เกรซมาเกรซก็เรียกขวัญลูกสาว
เออแสดงว่าก็ยังรสนิยมเดิม
<chuckles>
ยืนยันว่ายังชอบผู้ชาย
ไม่ได้
ชอบคนเก่ง
อะฮะ
ชอบคนเก่งฉลาด
อืมแล้วเห็นภาพเมื่อกี้ตกใจไหมแบบว่าคนบอกว่าเปลี่ยนรสนิยมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ตกใจค่ะเพราะว่า ขวัญมีเพื่อนเยอะค่ะแล้วก็คนที่เป็นเพื่อนขวัญขวัญก็ไม่ได้สนใจว่าเขาจะเพศอะไร
มีสาวหล่ออาสามาดามใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะเพื่อนจริงๆขวัญยังไม่ได้ไปรู้จักใครแปลกๆใหม่ๆหรือว่า เพิ่งรู้ความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะมีแต่คนเดิม
แสดงว่าช่วงนี้ก็มีแต่งานอย่างเดียว
มีแต่งานแล้วก็ครอบครัวค่ะแล้วก็เพื่อน
แล้วหนุ่มๆที่เข้ามานี่ต้องสแกนหนักขึ้นไหมครับ
ไม่ค่ะคือเราโตแล้วแล้วก็ทุกวันของเราคือการเรียนรู้
พร้อมเปิดใจรับคนใหม่อย่างงี้
เปิด
อยากมีเลยไหมคะหรือว่า
ขวัญเชื่อเรื่องพรหมลิขิตเนาะถ้าเกิดว่าเราเจอใครสักคนหนึ่งที่ใช่ที่เขาจะเข้ามาในชีวิตเราอะไรเงี้ย ก็โอเค
อย่างนี้ต้องเลือกมากขึ้นไหมคะ
เลือกสิคะคนมาเป็นคู่ไม่เลือกใช่ไหมเหมือนเราใส่เสื้อผ้าเรายังเลือกเลยแล้วทีนี้ ผู้ชายที่เขาจะมาอยู่ในครอบครัวเราแล้วเดินนำชีวิตขวัญได้เนี่ยเขาก็ต้องเก่งและแกร่งพอ
ตั้งแต่แบบว่าเหมือนว่าเราโสดอย่างเงี้ยเราก็เดินสายทำบุญแต่ล่าสุดไปเดินไป ลงน้ำหน้าทองมา
ก็ที่ผ่านมาตามใจตัวเองอยู่แล้วค่ะได้ทานอะไรอยากไปเที่ยวไหนไปแล้วแล้วทีนี้คุณแม่ก็แบบอยากไปทำบุญอยากไปดูช้างที่อยุธยา เราก็ทำงานเสร็จแล้วก็บอกแค่พูดเล่นๆเฉยๆไม่คิดว่าแม่จะไปจริงๆแม่ไปเลยอ่ะขวัญก็แบบ
จริง
ไปด้วยกันแล้วสองคนแม่ลูก
อันนี้เสริมเรื่องรักเป็นพิเศษไหมครับหรือว่าเสริมเรื่องงาน
เสริมทุกเรื่องค่ะ
อ๋อ แล้วพอเสริมมาเป็นยังไงบ้างครับชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมไหม
โอ้ยพักเย็นไปเมื่อวาน เย็นก่อนนะ
ยังไม่ได้ผลเนาะ
ยัง ไม่ใช่โดเรมอน
โอเค
โอเคครับ
โอเคค่ะ
โอ้ยมือ